พกมันทอดพวกมันทอดมัวร mm. um. sure ้อยไปพี่ฮะร้ยไหมมั้ยไหมีอร่อยไหมมันเลยมมันอืทำนี่ทำันนี้ิครับอร่อยมากครับอร่อยไหมยบนย่นีั่อนกินกับเพื่อนมีความสุขปะเป็นอันนี้แหละประมาณสาม้วทำไมวะ ครับนี้รถพ่อผมน้ำมันพ่อผมแรงไหมแรงไหมแรมเลยแไมไหมไมอืมไม่แรมเนสุดยอดเลยสุดกว่าไม่ได้นี่จะปต๊อปพี้ขี้ี่ะนนู้นน

vẫn nhìn này tên con này đi con này nhìn con này nhìn con này à, nhìn con nhím này nhìn này nhìn à, này nhìn <laughs> này này nhìn này nhìn này này nhìn này 38 phớt này